สวัสดีครับ ผม Bas Kasama นะครับ ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมาวันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกม Deep Dive นะครับ Deep Dive ก็เป็นเกมนกเพนกวินลงไปจับปลาเนอะมันจะมีตอนอื่นที่เราจะ set up คือเราต้องเรียงช่วงระดับน้ำก่อนจะมี 5 ระดับให้ดูจากตรง แผ่นข้างหลังจะมี 1 2 3 4 5 เรียงไงก็ได้ อันนี้เป็นเกมที่จัดเร็วมาก แล้วก็ผู้เล่นถ้ามี 2 คน ให้เอาทายที่เป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยครับออกไป แล้วก็เวลาดำน้ำมันจะมี 4 ส่วนประกอบคือจะมีนักล่า ถ้าเกิดเรานกเพนกวินเราโดนไปเหยียบนักล่าเนี่ยปุ๊บก็คือเสียนกเพนกวินไป แต่ว่าถ้าเกิดเสียครบ 3 ตัวเนี่ย มันจะกลับมาที่เดิมต่อเมื่อทุกคนเล่นครบหมดแล้ว ถ้าเกิดได้ฟองน้ำเราสามารถโดดไปขั้นหนึ่งได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดได้หินนะครับ เราเลือกที่ว่าเราต้องเลือกที่ว่าจะเก็บหินหรือว่าจะดำไปต่อ ถ้าเกิดเก็บหินเนี่ยเพนกวินเราอ่ะจะสามารถ ใน turn ถัดไปเนี่ยจะสามารถดำไปความลึกระดับไหนก็ได้เลย ส่วนอันนี้เป็นเหยื่อ พอเราเก็บเสร็จปุ๊บเราเลือกว่าจะดำไปความลึกถัดไป หรือเราจะเก็บขึ้นไปได้เลย ส่วนตรงนี้เป็นแต้มนะครับ ยิ่งความลึกยิ่งมาก แต้มยิ่งสูง อ่ะ วิธีการเล่นกันก่อน ก็คือมันจะเป็นเกมที่แบบ คนหนึ่งเล่นไปจนกว่าจะ จนถึงความลึกที่5แล้วคือหรือเขาจะเก็บแต้มขึ้นไปนะครับ ก็คือสมมติผู้เล่นที่1ปุ๊บ เปิดเจอกุ้ง เราจะไม่เอากุ้งก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราเอาก็คือขึ้นไปเลยแล้วก็เป็นผู้เล่นถัดไป แต่ถ้าเกิดเราจะดำต่อก็คือเล่นต่อได้เลย ก็คือเป็นความลึกที่2ไอปูเราจะเอาถ้าเราไม่พอใจแล้วก็ไปความลึกที่3
โอ้โหดวงดีนะเนี่ย
ถ้าไม่พอใจไปความลึกที่ 4ปกตินักยิ่งความลึกเยอะนักล่าจะยิ่งเยอะนะครับอ่ะเลยไปความลึกที่5ผมเอาอันนี้ปุ๊บโดนนักล่า
<laughs> โอ้โห อ่า อ่าเปิดมาเจอฉลามพอดี
อันนี้คือไม่ได้แต้มอะไรเลย
อ่า
แล้วคนผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถมาเหยียบซ้ำของเราได้ด้วย แล้วก็สามารถเอาขึ้นไปก็ได้เหมือนกัน อย่างเช่นเขาจะไป1 2 3 4
อือฮึ
เขาพอใจเขาขึ้น4ปุ๊บ แล้วคนถัดแล้วเขามาวนมาถึงเราก็สึกปุ๊บเอานกเพนกวินตัวที่2ถัดไป ก็วนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ จนกว่าทายจนกว่าพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งจะถูกกินจนหมดแล้ว โอเค พอถูกกินจนหมดเสร็จปุ๊บวิธีนับแต้มเนี่ย สัตว์ที่มีสีกันต่างกัน3อันให้นับแต้มเต็มไปได้เลย แล้วก็ สีที่ไม่ครบนะครับ ให้นับทั้งหมด แล้วก็มาหาร2ก็คือแต้มจะไม่ได้เท่านั้น เราจะเรียงสีแบบไหนก็ได้ เราจะเอาสีเยอะไปอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราที่ ต้องการ
เป็นสามสีที่ไม่เหมือนกัน
ใช่เป็น 3สีที่ไม่เหมือนกันใช่ครับ
ตอนหนึ่งเซต
เราจะให้มันโดนหารน้อยๆก็ได้ แต่จะมีสีพิเศษหนึ่งเป็นสีเนี่ยเขาเรียกว่า สีแบบทุกสีใช่สีลุ้ง
สีลุ้ง
จะอยู่ในสีไหนก็ได้
อือฮึ
ครับผม
โอเค
ก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ Deep Dive
แล้วก็มีไอตัวของนักล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าตัวเพนกวินเราเนี่ย โดนนักล่าจับหมดแล้ว อย่างเช่นอ่ะหานักล่าก่อน
อ๋อใช่ครับ
สมมุติว่าไอ้สีนี้โดนนักล่าตรงนี้
ดูนะ ตอนหนึ่งนะหาดู
อ่าฮะอันนี้ตรงนี้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
โอเค
ถ้าเกิดรอบต่อมาสีนี้มาลงโดนนักล่าจับครบ3ตัว
ครับ ถ้าโดนนักล่าจับครบ3ตัวเนี่ย ให้เพนกวินกลับไปที่เดิมแล้วก็เขาสามารถหยิบ
หยิบอะไรติดไม้ติดมือ
ปลาใช่ใช่หยิบอะไรจะไม้ถึงมือจากระดับ ระดับความลึกที่เขาโดนกิน
ใช่
ได้ด้วยเป็นหนึ่งอันแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ต้องเป็นใบที่เปิดแล้วเท่านั้น
แต่ต้องเป็นใบที่เปิดแล้วเท่านั้น
ถ้าเกิดว่าแล้วนักล่าต้องเอาออกด้วยหรือว่าจะไว้ตรงนั้นก็ได้เพราะว่ามันเห็นอยู่แล้ว
อ๋อ อือฮึ
ถ้าเกิดว่าตรงนั้นไม่มีก็ไม่สามารถเอาอะไรกลับขึ้นมาได้เลยก็คือมือเปล่า
ใช่
ครับผม
ซึ่งอันที่หยิบกลับขึ้นมาได้คือไม่ปลาก็หินแค่นั้น
ใช่ครับ
โอเค
ไม่ปลาก็หิน
โอเค
ครับผมทั้งหมด
แค่นี้นะ
ก็มีแค่นี้ครับ
เกมแบบเล่นเร็วมาก
ทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ
เป็นไงครับ เล่นไปแล้วรู้สึกว่าเป็นไงบ้างเกมนี้
เร็วมากครับเป็นเกมที่ จัดเร็วแล้วก็จบเร็วสามารถแบบให้คนเล่นกันได้เยอะๆได้แล้วก็เป็นเกมที่แบบใช้เวลาน้อยในการเล่นเนาะ ก็ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นได้ครับสบายมาก
ขอขอบคุณมินบุ๊กบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊กบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย โอเอ เฟอร์นิเจอร์ มอร์แดนอะเฟอร์นิเจอร์ ร้านบอร์ดเกม บอร์ดเกมอะคาเดมี่ วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Boardgame Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ